My Game Today สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม RedAlert Online นะครับ เราอยู่ใน map ของ Tour of Egypt นะครับ เล่นเป็น สอง ฝ่ายนะครับ ฝ่ายละ สาม ทีมนะครับ ก็มีทีม A และทีม B นะครับ เอาละโอเค โอเค มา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 ไปไปไปนะครับ รอบนี้ โอ้ ให้เงินมา สามหมื่น เลยนะครับ อืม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 อ่ะดูครับ คนนี้เขาเอายังไงกับชีวิตครับ ให้เขาให้เขาได้ย้ายรถฐานแรกเขาก่อนครับอืมอืมอืมผมอยู่ผิดฝั่งเปล่าวะดูลักษณะอากัปกิริยาแล้วไม่น่ารอดเลยกับอยู่กับทีมนี้ เอามามามาเราจะสู้ให้เต็มที่ครับ ไป ไม่รู้เขามีกล่องหรือเปล่านะ แบบนี้ไม่น่าจะมีนะครับ มานี่ครับ เอาให้เห็นให้หมด เอาให้เห็นให้หมดนะครับ ไปครับ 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 มันจะวิ่งตามกันทันเลอซิกแซกอะไรขนาดนั้นอ่ะ มา มานี่เลย มัวแต่เสียเวลากับหมานะครับ เราต้องจัดการเรื่องรถเราก่อน เก็บแร่เพชร เก็บแร่เพชร อืม นะครับ โอเค ช่างมันครับ จุดนี้มาใคร มาเพื่อนเรา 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 จี ไอ เข้านี่ก่อนว่าเอาเข้าแล้วเหรอ ดักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้มีความจำเป็นเลย อืม นะครับ มา อเมริกา อเมริกา อืม เป็นไงล่ะ เปรี้ยวดีนะ ไปอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> โอ้ย เพื่อนเราเนาะ หนีหัวซุกหัวซุนเลย งานนี้ เอาแฟกแท้งมาอีก
Construction complete. Unit ready. Construction complete. Building. New construction options.
เอามา
Cannot deploy here.
อืม นะครับ
Unit ready.
เราไม่รู้ไปทำอะไรกันตรงนั้น
Building.
เห็นเราก็
Building. Construction complete. Unit ready. Construction complete. Reinforcements ready. Our ally is under attack.
Rocketeer เราสู้รถถังไม่ได้ครับอย่าง นี้
Unit ready.
รีบถอยก่อน
On hold.
เอารถถังออกมาก่อนครับ
On hold. Building. Our Is under attack.
โอเค
Unit ready.
ซิลเลดี้เราออกมาละ ใช่ไหมอ่าโอเค ซิลเลดี้เรามาละ
Unit ready.
กันฐานหน่อยครับ จะไปโดดอะไรตรงนั้น เหมือนมันจะมี โอ้โอ้โอ้แม่สาวน้อย
Under attack. Unit ready. Unit promoted.
ไม่สินายไม่ต้องทำอย่างนี้สิ
Our base is under attack. Unit ready.
โอ้เพื่อนเรามีฝรั่งเศสนี่หว่า
Unit lost.
ซิลเลดี้เราถอยก่อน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 
Unit lost.
ไปหามันเลยดีกว่าไป ไป
Our base is under attack.
มันอยู่ไหน มา อ่ะเอาให้มันเลย
Lost.
อืม อืม
Our ally is under attack.
มาเร็วจังวะ
Unit lost.
มาเร็วจังวะ เฮ้ย
Material checked and cleared. Wanna set up over there? Ready!
ตั้งมันตรงนี้เลยมา
What's the word? A new location, Commander? New construction options. Building. Let's get it on. Cover me. Construction complete.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอรอ
New construction options.
รอก่อน รอก่อนพักพวก รอก่อนโอ้แฟกแทง โซเวียตนี่เขาเซตฐานเร็วมากเลยนะครับ ผมรอ ผมรอรถแร่ก่อน เอออย่าบอกนะรถแร่ไม่เหลือเลยสักคัน มาอีกแล้ว
Construction complete.
เล่นมันเลยดีกว่ามันจะมาเล่นอะไรแถวนี้
New construction options. Building.
จะเล่นอะไรแถวนี้
Our ally is under attack. Unit promoted.
จะแอบไปไหนล่ะครับ
Construction complete. New construction options. Building.
โอเค โอเค มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเล่น Rocketeer รัวๆเลยแล้วกันนะครับ
Construction complete.
ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆละ
Building.
ไม่ได้ ฝั่งนั้นไม่ได้ ฝั่งนั้นไม่ได้ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้นะครับ มีอีกอันหนึ่งที่เราเล่นได้
Our ally is under attack.
เรารอก่อน เรารอคน ก่อน
Construction complete. New construction options.
เฮ้ย ไม่ใช่สิ
Building. Unit ready.
นี่
Training.
กดวาร์ปนี่
Our ally is under attack. Construction complete.
อือหือ ถ้าเราไปหลังบ้านนี้ได้นี่แหลม เลยนะเนี่ย
Unit ready.
โอเค เสี่ยงดูครับ ตัดกำลังทีมนี้ก่อน
Unit ready.
โอ้ย ออกมาแล้ว โอ้ย ป่วนได้แป๊บเดียวครับ Rocketeer ซิลเลดี้อยู่ไหน มา ซิลเลดี้ ทีละคัน เอามา ทีละคัน
New rally point established. Unit ready.
มา
Reinforcements ready. New rally point established. Select target.
เอาทีละคัน
Unit ready.
ลงมันตรงนี้แหละ
Unit ready.
เราจะเล่นซิลเลดี้อย่างเดียวเลยครับ
Unit ready. Our ally is under attack. Unit ready.
อืม มา มันต้องโดนสักบ้าง มันต้องมีสักบ้างที่มันจะต้องโดนนะครับ นี่ ครับ
Unit ready. Our ally is under attack. Unit promoted.
Unit promoted.
จี ไอ นี่แหละมา
Unit ready.
มา จี ไอ นี่แหละมา
Unit lost. Unit promoted.
นี่แหละครับ จี ไอนี่แหละครับ
Our ally is under attack.
ไม่เบื่อไม่เมาเลยแหละมา
Our base is under attack.
มีหมา มีแมงมุม โอเค ไม่ เป็นไร
Unit ready.
ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ยูริ ฝั่งนี้ยูริเหรอ แมงมุมเพียบเลย
Unit ready. Our ally is under attack.
เปลี่ยน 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 งั้นเปลี่ยนเป็น
Unit ready. Building. Reinforcements ready.
มา หมายเลขเก้าออกมา
Unit ready.
ไม่เอาอย่างอื่นละ ตอนนี้ เอาแค่นี้แหละครับ
Select target.
นี่ ลงนี่ มา
Building.
อืม
Unit ready.
มันต้องเข้าได้สิ
Unit ready. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Unit ready.
มัน ต้องเข้าได้สิ
Unit ready. Our base is under attack.
มันต้องเข้าได้สิ
Our ally is under attack. Unit lost.
ยิงมัน
Unit ready.
ยิงมัน จะมาสู้ จี ไอเหรอ
Unit lost. Unit ready. Ore miner under attack. Unit lost. Unit promoted.
อืม นี่ครับมันต้องเจอแบบนี้
Insufficient funds. Ore miner under attack. Unit lost.
อืม
New construction options.
ใส่ให้มา ตรงไหนได้บ้าง
Reinforcements ready.
ตรงนี้ได้
Building. Select target.
มา ลงนี่อีก หมายเลขเก้ามา หมายเลขเก้ามานี่ มันต้องเข้าได้สิ ตรงนี้มันเคลียร์พื้นที่ว่างแล้วนี่ เข้ามาเลยดีกว่า เดี๋ยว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 เตรียมการก่อน เตรียมการก่อน เตรียมการก่อน ลองเช็คสถานะสิ เบอร์อะไร อ่า โอเค เบอร์ศูนย์ ลองเช็คสถานะสิ มา ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรในนี้ยูริใช่ไหม ถ้าไม่มีป้อมสะกดจิตก็แจม
Unit lost.
มันมี เขามีอังกฤษครับ ลืมไป ไม่เป็นไร เขามีอังกฤษ ถ้าเขามีอังกฤษเราก็ไปต่อ ไปต่อ แต่เราจะไปทางนี้ เราจะจัดการคนพวกนี้ก่อนครับ เอ่อ จะฝ่าดงเข้าไปดื้อๆเลยมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ อื
Reinforcements ready.
ม เอามาเก็บคนแล้วกันมานี่เก็บนี่
Unit promoted.
ซื้อมาหลายตังค์ใช่ไหม
Unit promoted.
ซื้อมาหลายตังค์อยู่ใช่ไหม อันนี้ ตั้งป้อม มาที่ครับ มาดิครับ อย่างนี้มันก็ต้องเจอ จี ไอ สิครับ เดินเข้าไปหาเลย
Unit lost. Unit promoted.
มา มา
Our ally is under attack.
อย่าให้ ไอ เอฟ วี ติดจด
Yep. Running smooth. I F V ready. Yep.
It's a sure shot. Running smooth.
ไม่ได้วะ
I'm your man.
งั้นก็เอาคนลงมาอีก ลงมานี่
Who's your daddy? Hoorah! Tools of the trade. Fast and light. Made for speed. Running smooth. I F V ready. Fast and light. Yep. On the go. I'm your man. Cover me. Everything's made to fit. Fast and light. Orders? Orders? Yes, sir. Double time. On the move. Digging in.
Unit lost. Insufficient funds. Unit lost.
I F V ready. Fast and light. Who's your daddy? We can make adjustments. Hitting them hard.
Unit promoted.
I'm your man.
Our ally is under attack. Unit promoted.
Everything's made to fit. Watch my dust.
Reinforcements ready.
Made for speed. Made for speed.
Our ally is under attack.
Fast and light.
Select target.
All fired up. Pushing away. Clear out the place.
Our ally is under attack.
I F V ready.
Unit lost.
Can do. Got it.
Unit lost.
Can do. We can make adjustments.
Unit lost.
Made for speed. Tools of the trade. Need a conversion? Made for speed. Hitting them hard. Fast and light.
Player defeated.
โอเค เพื่อนเราจัดการไปได้หนึ่งครับตอนนี้ เหลือสีนี้ ถ้าแบบนั้นโอ้โอ้มีแมงมุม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  ถ้าอย่างนั้น
I can go anywhere. I'll take the high road. Riding high.
ถ้าเรามาลุมมันล่ะ เออ นี่นี่นี่ ไอ เอฟ วี
Conversion.
Reinforcements ready.
Tools of the trade. Made for speed. Fast and light. Let's get it on. Transformer panel in order. Watch my Dust.
Unit lost.
I'm your man. Let's get it on. Hoorah! All fired up. They won't see us coming. Igniting boosters. I got 'em.
Unit lost. Player defeated.
Pushing away.
Unit lost.
Riding high. Igniting boosters. Riding high.
จบไปอีกหนึ่งครับ มามา
Ready. Watch
ไอ เอฟ วี มาเหมือนเดิม เรามานี่ ไอ เอฟ วี มานี่
Watch my dust.
อย่าอย่าอย่าตรงนี้ใช่ไหม มีอะไรหืม
Soar.
ตัดเงินมันเลย
Unit lost. Select target.
จี ไอ ลงเลย
Clear out the place. They won't see us coming. Ignite.
Unit lost.
Pushing away. Pushing away. Up and over. Need a conversion? Let's get it on. Who's your daddy?
Unit lost.
Tools of the trade. Yep. Ready to soar. Pushing away.
ถอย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 เอาละปั๊มใหม่ปั๊มใหม่
Ready to soar.
อย่าบอกว่าหมดแค่นี้แล้วนะ งานงอก โดนตัดรถแร่ไปตอนไหนครับเนี่ย
Transformer panels in order. Who's your daddy? Watch my dust. Cover me. Tools of the trade.
Reinforcements ready.
Fast and light.
เป็นไร เรา ยังมีเซตนี้ไง
Select target.
มันมองไม่เห็นหรอก
Got it. On my way.
Insufficient funds.
Moving out. Digging in.
จัดสิครับ ยูริเหรอ
Unit promoted.
Orders? Got it. Enemy sighted. Enemy sighted.
On my way.
Unit lost. Unit promoted.
แตกครับ
Unit lost.
แตกครับมาหืม
Select
เหลืออะไร มันจะเหลืออะไร โอ้โหยูริ sniper
Select target.
เพียบโอเค อ่าถ้าเราเอานี่เข้าบ้านรถเราเพื่อนเราสักคันหนึ่งเออมันจะเป็นยังไง
Who's your daddy? Hoorah!
ไม่มีเงินไม่เป็นไร เปิดกล่องเราก็ได้วะ อ้าวสีเขียวอยู่นี่ได้ไงเนี่ย สีเขียวนี่มันคนจบแล้วนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้สิ อืม
How about some action?
Unit lost.
Enemy sighted! We're pinned down! Ready!
Our base is under attack.
On my way!
Our ally is under attack. Unit lost. Our base is under attack.
ไอตัวเนี้ยไอตัวนี้คือตัวการ ไอคันนี้ครับต้องจัดการคันนี้ เพราะมันยึดไว้อยู่
Unit lost. Unit lost.
ถ้าจัดจัดการคันนี้ได้คือจบครับ ไอ เอฟ วี แล้วกันวะแลกให้มา
Reinforcements ready.
On the go. Yep. Yep. Taking them down. Running smooth.
Unit lost.
โอ้โหไม่ได้ครับ
Select target. Our ally is under attack.
คันนี้คันนี้มันสะกดจิตอยู่คันนี้
Unit promoted. Our base is under attack.
คันนี้ครับเป็นตัวสะกดจิตอยู่ นี่นี่ควันขึ้นละ
Our base is under attack.
จัดการคันนี้ จัดการคันนี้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 คันเดียวคันนี้คันเดียว คันนี้คันเดียว
Unit lost.
เสียเวลามา control ตรงนี้อยู่ใช่ไหม จะลอมตรงนี้แหละมา
Unit lost. On the move. Digging in. Attacking. On the move. Reinforcements ready.
มา ผ่านมาผ่านมามึงโดนแน่ คันเนี้ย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 แตกคันนี้แตกเออ
Unit lost.
นี่ไงบอกแล้ว
Select target. Player defeated.
จบเลย
Victorious.
โหนะครับมันอยู่ที่ Battle Frontier ยูริคันเดียวเลยจริงๆนะครับแบบนี้นะครับโอเคนะครับจบไปนะครับก็สำหรับใครที่ชอบดู RedAlert ออนไลน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ My Game Today สวัสดีครับ